ปี 2021 อยู่ไหน สีขาว แกคือ 2021 ตัวปลอม สีน้ำเงินก็เหมือนจะรูดบัตรนาน โห อยู่กันเต็มเลย โอเค สีดำ สีน้ำตาล สีเหลืองอยู่ห้องไฟนะฮะ สีขาวไปไหน สีส้ม ฟ้าอ่อน สีแดง สีขาวไปไหนเนี่ย เหมือนสีขาวจะหายจริงๆ สีส้มกดปุ่ม วัด สีม่วงลงท่อ สีม่วง ผมเนี่ยนะ งั้นก็สวัสดีปีใหม่เลยแล้วกัน แต่ว่านะ เขาโกหก ฉันไม่คิดว่าจะเป็นสีม่วงนะ โอ้โห โหวตกันทั้งห้อง อุตส่าห์สวัสดีปีใหม่ ทำไมทำกันอย่างนี้ สีส้มใช่ไหมเมื่อกี้ แล้วไม่สงสัยกันบ้างเหรอ ผมไม่ใช่ impostor แล้วเพื่อนบอกว่าผมลงท่อ ปีใหม่แล้วจูนเครื่องกันหน่อยดิเพื่อน สีส้มทำเป็นดูกล้อง ทำเป็นดูกล้อง ยังไม่มีใครโดนคิวเลย <laughs> ฟ้าอ่อนกด สีส้ม สีส้มโกหก สีน้ำเงินน่าสงสัย แล้วก็ฉันสงสัยสีดำด้วย ยังไงอะฉันทำงานหมดแล้วนะเพื่อน เอ้า สีดำโดนโหวต ข้อหาอะไรอะ <laughs> นายโดนโหวตก็ออกเกมเลย แล้วไม่ยอมโหวตสีส้มกัน สีส้มโกหกเนี่ย อ่ะ น้ำตาลกดปุ่ม ไม่มีใครโดนคิวนะฮะ โหวตกันจนหมดนี่แหละ เกมไม่จบแน่นอน เสียเวลาจริงๆ อยากรู้ว่าใครเป็นไง impostor ก็ไม่คิว มีคนไม่ทำงาน คนอื่นก็อดทนนะ รอ ไม่พูดไม่จาไม่อะไรเลย อ่ะ แสดงว่าสีแดง สีแดงไม่ยอมกดฮะ จบสักที นั่นไง แล้วสีส้มอะไรของเขาเนี่ย ห้องแอดมิน greenhouse สีขาว โอเค อ่าฮะ สีขาวอยู่ตรงนี้ สีน้ำเงินวิ่งลงไป สีชมพู สีดำ สีเหลืองวิ่งออกมา สีแดงอยู่กับเรา งานไม่เยอะนะฮะ แต่เพื่อนไม่ทำ โอ้โห เขียวอ่อนโดนคิว สีขาวเป็นคนเจอ ที่ไหน สวัสดีปี 2021 Happy New Year เลยเพื่อน ที่ไหนอะใน cafeteria น่ะ นายก็ด้วยเหมือนกัน ขอบคุณมากนะ เพื่อน เรามาทำอะไรที่นี่เนี่ย สีชมพูนิสัยดีมากฮะ อย่างนั้นเราไว้ใจสีชมพู อยู่ด้วยกันนะ เราอยู่กับเบลล่า สีดำอยู่ข้างบน ไปห้องนู้นดีกว่าเบลล่า เร็ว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 เดี๋ยวไม่ทัน เปิดเร็ว อ้าวปิดแล้ว โอเค ใครอยู่ข้างใน สีน้ำเงินสีแดงโอเคครับ หมดแล้วงานผมเอ้ยเหลืออีกอันหนึ่ง ที่ launchpad เลย กระจกตรงนี้นะฮะเราสามารถมองข้างในได้แต่ข้างใน มองข้างนอกไม่เห็นนะฮะมันเป็นกระจกด้านเดียว เวลาคิวตรงนี้ได้เลยถ้ามีเพื่อนอยู่ข้างใน ไม่มีใครเห็น เบลล่างอยู่ไหม โอ้โห <laughs> ฟ้าอ่อนครับทำไมฉันล่ะเพื่อนเชื่อไหม สีเหลืองไม่โหวต ดีนะที่เพื่อนเชื่อ โอ้ วิ่งเร็วอีกแล้ว เอ๊ะมีไหมอาวุธไม่มีนะฮะดาวน์โหลดดาวน์โหลดก่อนเลย เฮ้ยประตูปิด ใครอยู่ที่ cafeteria เมื่อกี้ เดี๋ยวนะ cafeteria สีแดงอยู่ ก็ไม่มีอะไรเกิดขึ้นนี่ โอเคมีคนดูกล้องนะฮะ เขียวอ่อนเหลืองรูดบัตร เขียวอ่อนแกรูดบัตรนานไปไหม สีเหลืองอยู่กับเราใช่ไหมสีเหลืองอย่าเพิ่งออกไป สีม่วงวิ่งมาเขียวอ่อนยังอยู่ไหม เขียวอ่อนยังอยู่ <laughs> รูดบัตรอะไรนานขนาดนั้น โอเค ไปละ สีม่วงสีน้ำตาล สีแดงไปไหน เดี๋ยวก่อน อย่ายืนตรงกลางอย่างนี้ดิ หมดยัง เหลืออีก2อันอ๋อผมมีสแกน สีน้ำเงินสีแดง ผมมีสแกน ตัดอะไรเนี่ย reactor สีม่วง โอเคเขียวอ่อนอยู่ข้างบน โอเคครับเขียวอ่อนกดเขียวอ่อนดูทำอะไรเชื่องช้าเหลือเกิน ตั้งแต่รูดบัตรและอ้าวประตูปิดน้ำเงินสีดำฟ้าอ่อน เขียวอ่อนเหลืองเขียวเข้ม <laughs> ยืนด้วยกันหมด <laughs> มีคนออกไปแล้วโดนคิวหรือเปล่าเดี๋ยวนะ ฟ้าอ่อนเหลืองเขียวอ่อนไม่ใช่นะฮะ เรามีสแกนไม่ต้องเป็นห่วง คิวหรือยัง มีคนโดนคิวหรือยัง สีน้ำเงินใช่ไหม <laughs> สีน้ำเงินสีน้ำเงิน อยู่กับเพื่อนดีกว่า อุ่นใจกว่า เดี๋ยวบอกไปเพื่อนไม่เชื่ออีก ถึงแม้ว่าเราจะมีสแกนก็เหอะ โอเคโอเคโอเคสีน้ำเงินอะ เอาฟ้าอ่อนโดนคิว สีน้ำเงินครับที่ไหนอะวัดเขาลงท่อครับผมมันบั๊กน่ะ2021สีน้ำเงินแน่นอนสีฟ้าอ่อนทำไมมาโทษเรา ดูท่าทางเพื่อนไม่น่าจะเชื่อนะฮะห้องนี้ เอ้า เดี๋ยวนะ ผมเห็นสีน้ำเงินลงท่อไม่ใช่เหรอ ทำไมสีน้ำเงินไม่ใช่สีน้ำเงินออกไปแล้วฮะ What เกมบั๊กเหรอ ใช่เหรอ หรือว่าเป็นแฮกแบบใหม่ ลงท่อได้ นี่ไม่ใช่โหมดใหม่นะ นี่โหมดปกตินะเนี่ย ผมเห็นจริงๆนะ แล้วผมมีสแกนด้วย มาดูสแกนเร็ว มาดูสแกน มาดูสแกน ไม่มีใครมาเลย เพื่อนมาดูสแกนหน่อยได้ไหมเนี่ย เอ้า แล้วไปไหนกันหมด สีน้ำตาล เอ้า ฟ้าอ่อนโดนคิวไปแล้วไม่ใช่เหรอ What? ตกลงสีอะไรอ่ะ เขียวอ่อนก็โดนคิวไปแล้วฮะ สีเหลืองไม่ใช่ สีแดง แล้วฟ้าอ่อนอยู่ได้ยังไงอ่ะ แต่น้ำเงินเนี่ยทำไมลงท่ออ่ะ ผมเห็นอยู่นะ ฝาท่อเปิด โอ้ งง เอา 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 กำลังจะผ่านปีใหม่ไปนะฮะ ไม่รู้ว่าปีหน้า เกมยังเป็นอย่างนี้อยู่อีกหรือเปล่า เฮ้ย เพื่อน ทำไมชื่ออย่างนี้ได้อะตั้งชื่อเป็นตัวบวกหรือหารเนี่ย หารใช่ไหม เล่นให้จบ เล่นให้จบ สีแดง สีส้ม สีม่วง เมื่อกี้ใครสแกนนะ สีแดง สีม่วง สีส้ม สีฟ้าอ่อน <laughs> หมุนวิทยุกันกี่ชั่วโมงเนี่ย ผมว่าต้องจับกลุ่มอะถ้าอย่างนี้ อยู่กับคนนี้ดีกว่า ในห้องนี้มี2อัน โอเค อ่ะฮะ ฟ้าอ่อนกับม่วงอยู่กับเรานะฮะ เอ๊ะ ฟ้าอ่อนไปไหน เดี๋ยวก่อน กดเลยเพื่อน กดเลย ฟ้าอ่อนออกไปแล้วเหรอ ไม่น่าจะเร็วขนาดนั้น ม่วงไม่น่าจะใช่นะ ไม่รู้มีการคิวเกิดขึ้นหรือยัง โอ้โห โอ้โห ออกเกมกันหมดเลย เอาสีส้มออกแล้วเหรอ <laughs> โอเค ฟ้าอ่อนแน่นอน แล้วก็หวัดดีปีใหม่ด้วยนะเพื่อน